สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมากินยาน้ำกันเลยนะคะ ทุกคนอาจจะนึกว่าเราเป็นเด็กนะ แต่ที่แท้เราโตแล้ว แต่ว่าเรากินยาเม็ดยังไม่เป็นนะคะ เราอยู่ ป.3 แล้ว แต่ยังกินยาเม็ดไม่เป็น ก็เลยกินยาน้ำแทน เขย่าเขย่า ยังเหลืออยู่ไหม เหลือนิดเดียว มันมีสีอะไรด้วยไม่รู้เนี่ย อ้าย หก ทุกคนเห็นเราไหม เราล้างช้อนอยู่ เราจะเอาของไปเก็บนะคะ นี่คือสิ่งที่เตรียมมา Selamat selamat เดี๋ยวช่างเหนือก็พาชมนะคะ เราจะพาทุกคนไปกิน M&M M and M นะคะ M and M เห็นไหม กลัวกล้องมันไม่เห็นก็เลยตั้งเลยนี้เลย M and M ค่ะ บ๊ายบาย